สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องราวของวัดสันกำแพงหลวงที่เชียงใหม่กันหน่อยนะครับ เรามีข้อมูลจากบทความวัดสันกำแพงหลวง ประวัติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นแนวทาง วัดนี้จริง ๆ ก็ถือว่าเป็นวัดใหญ่ประจำอำเภอสันกำแพงเลยเนาะห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ไม่ไกล ประมาณ 12 กิโลเมตร เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านแถวนั้นมานานแล้ว แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจคือเคยเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างด้วย ตอนปี 2529 วันนี้เราก็เลยอยากจะมาเจาะลึกกันดูทั้งประวัติ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญสำคัญจากข้อมูลที่มีเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ ที่ตั้งวัดนี่ก็อยู่ใกล้ๆสี่แยกข่วงสันกำแพงเลยนะคะ จุดนั้นก็เป็นจุดสำคัญของอำเภออยู่แล้ว มันก็ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่า วัดเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของชุมชนจริง ๆ ค่ะ
ครับพอพูดถึงประวัติเรื่องการบูรณะนี้ก็น่าสนใจนะครับ เหมือนมีบันทึกไว้ว่าประมาณปี พศ 2396 มีการบูรณะครั้งใหญ่เลย โดยครูบาเตชะ ท่านมาจากลำพูนนู้นเลย
อ๋อ ครูบาเตชะจากลำพูน
ค่ะ
การที่ท่านมาจากลำพูนซึ่งก็เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาเดิม ก็น่าจะมีนัยยะอะไรบางอย่างนะคะ แล้วเหมือนว่าชื่อวัดสันกำแพงหลวงเนี่ย ก็ได้มาจากช่วงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ข้อมูลบอกว่าครูบาท่านเห็นว่าวัดมีกำแพงใหญ่ ก็เลยตั้งชื่อตามนั้นเลย กำแพงหลวง
อ๋อ ค่ะค่ะคำว่าหลวงในภาษาเหนือก็คือใหญ่นั่นเอง แสดงว่ากำแพงคงจะใหญ่หรือไม่ก็สำคัญมากๆในตอนนั้น ถึงกับเอามาเป็นชื่อวัดได้
โหก็น่าคิดนะครับว่ากำแพงต้องเด่นขนาดไหน แต่ในข้อมูลได้บอกรายละเอียดลักษณะกำแพงไว้ไหมครับว่าเป็นยังไง
เท่าที่ดูในบทความไม่ได้ลงรายละเอียดตัวกำแพงไว้นะคะ แต่การใช้คำว่าหลวงต่อท้าย ก็น่าจะสื่อถึงขนาดที่แบบใหญ่โตจริง ๆ หรือมีความสำคัญเป็นพิเศษในยุคนั้นนะคะ ชื่อนี้เลยเหมือนเป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกลักษณะวัดไปเลย
เข้าใจแล้วครับเรื่องกำแพง ทีนี้นอกจากกำแพงที่เป็นที่มาของชื่อแล้วเนี่ย พอเข้ามาในวัด มีอะไรที่เป็นจุดเด่นสำคัญอีกบ้างครับ
เลยก็คือเจดีย์สีสันกำแพงหลวงค่ะ เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ตั้งอยู่กลางวัดเลย สวยงามมาก แล้วที่น่าสนใจคือข้อมูลบอกว่าลักษณะคล้ายๆกับพระธาตุดอยสุเทพด้วยนะคะ
เอ๊ะคล้ายพระธาตุดอยสุเทพเลยเหรอครับ อันนี้น่าสนใจมาก ปกติเราจะนึกถึงพระธาตุดอยสุเทพเป็นหลักเลยที่เชียงใหม่ การที่เจดีย์ที่นี่คล้ายกันเนี่ย มันพอจะบอกอะไรได้บ้างไหมครับ
ก็น่าคิดนะคะ การสร้างเจดีย์ให้คล้ายกับองค์สำคัญอย่างพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยอาจจะเป็นการแสดงความเชื่อมโยงกันทางความเชื่อ หรืออาจจะเป็นการสืบทอดความศักดิ์สิทธิ์ตามแบบล้านนา ก็เป็นได้ค่ะ เหมือนเป็นการยกระดับความสำคัญของวัด หรือแสดงความเกี่ยวเนื่องกับศูนย์กลางความศรัทธาหลักประมาณนั้นค่ะ
อ๋อครับครับเป็นไปได้ แล้วนอกจากเจดีย์ที่สวยงามแล้วเนี่ย ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นที่คนนิยมไปกราบไหว้กันอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อีกอย่างที่บทความพูดถึงแล้วก็คนนิยมมากๆก็คือหลวงพ่อทันใจ ที่เรียกว่าทันใจก็เพราะเชื่อกันว่าท่านสร้างเสร็จเร็วมาก แบบว่าภายในวันเดียว แล้วก็ ขึ้นชื่อเรื่องให้พรเร็วสมชื่อนะคะ ก็เลยมีคนไปขอพรไปบนบานกันเยอะมาก
โห อย่างนี้ก็แสดงว่าวัดสันกำแพงหลวงนี่ครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ที่มีครูบาจากลำพูนมาบูรณะ มีเอกลักษณ์เรื่องกำแพงใหญ่ที่เป็นชื่อวัด มีเจดีย์สวยๆที่โยงไปถึงพระธาตุดอยสุเทพได้อีก แล้วก็ยังมีหลวงพ่อทันใจที่เป็นพลังศรัทธาดึงดูดคนเข้ามาเยอะเลย
ถูกต้องเลยค่ะ องค์ประกอบทั้งหมดนี้มันหล่อหลอมให้วัดสันกำแพงหลวงมีความสำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่กับคนในพื้นที่ แต่ก็เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวหรือคนที่เดินทางไปแสวงบุญด้วย มันเป็นการผสมผสานกันดีนะคะ ระหว่างประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม ความเชื่อ แล้วก็บทบาทกับชุมชน
ครับ ฟังดูแล้วก็เห็นภาพรวมของวัดสันกำแพงหลวงชัดเจนขึ้นมากเลย จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมด
แต่มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่บทความพูดไว้ตอนต้นๆที่ว่าวัดได้รับเลือกเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างปี 2529 นะคะคำว่าวัดพัฒนาตัวอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องศาสนาหรือความสวยงามอย่างเดียวก็ได้นะคะ
อ้อ น่าสนใจครับ ยังไงครับ
คือมันอาจจะทำให้เราคิดต่อได้ว่า เอ๊ะ ในตอนนั้น หรืออาจจะต่อมาวัดมีบทบาทในการพัฒนาชุมชนด้านอื่นๆ ด้วยหรือเปล่า นอกเหนือไปจากเรื่องจิตวิญญาณ เช่น อาจจะมีส่วนเรื่องการศึกษา การสงเคราะห์ หรือกิจกรรมพัฒนาท้องถิ่นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้อาจจะต้องไปหาเพิ่มกันอีกที แต่ก็นับว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ที่ชี้ว่าบทบาทของวัดอาจจะกว้างกว่าที่เราเห็นแค่ในเชิงศาสนาก็ได้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจชวนให้ไปค้นต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้การที่เราได้มาสำรวจข้อมูลทั้งประวัติ ความสำคัญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ของวัดสันกำแพงหลวงจากบทความนี้ ก็น่าจะทำให้เห็นภาพรวมและความสำคัญของวัดแห่งนี้ได้ชัดเจนขึ้นมากทีเดียวครับหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับ